สวัสดีจ้าท่านผู้ชมมาพบกับเราในเกม ROV เริ่มเกมมาเราก็เล่นฟินิกซ์แล้วก็มาที่เลน carry นะ support ก็จะเป็นมิ่งนะ ตามเราตลอดเลย <laughs> ตอนนี้บัตเตอร์ไฟก็เหมือนจะมาจ้วงฝั่งตรงข้ามนะ เราก็หาจังหวะไปช่วยบัตเตอร์ไฟนะแต่กิลเดอร์ขัดดีมากเลยอ่ะ โอ้บัตเตอร์ไฟพุ่งเข้าไปแล้ว กิลเดอร์ขัดอีกแล้ว <laughs> บัตเตอร์ไฟถอดใจไปตี creep ก่อนแล้วบัตเตอร์ไฟจะบุกไปต่อ โอ้ โดนบอนนี่ขัดนะบัตเตอร์ไฟบอกพอเลยไม่เอาก็ได้ ตอนนี้ก็ดูเหมือนบัตเตอร์ไฟจะไปเอาอบิสดากอนนะเราก็ไปช่วยตีสักหน่อยเอ๊ะแต่ว่าเห็นกิลเดอร์แอบส่องอยู่แสดงว่าบัตเตอร์ไฟน่าจะโดนหนักแล้วเรารีบอ้อมไปช่วยบัตเตอร์ไฟแต่ว่าแต่ว่าทันไหมไม่ทันนะ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็เลือด low หลายคนนะเห็นไวโอเลือดเหลือน้อยนะเราจะปล่อยไปได้ไงล่ะรีบไปจัดการเลยจ้า เฮ้ยเมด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  ไม่ให้รอดหรอกบอนนี่นี่แน่บอนนี่บอกว่ามาขนาดนี้ก็คิวเลยเถอะ <laughs> ตอนนี้ก็เหมือนเลนเราจะแย่แล้วนะฝั่งตรงข้ามก็เหมือนจะมาเยอะเลยอ่ะเราก็ยังหามุมไม่ได้ตอนแรกว่าจะ warp กลับบ้านตอนนี้คือ ไม่น่าจะได้แล้วนะ เฮ้ยกิลเดอร์เข้ามาเปิดโอ้โหเราแตกเลยหยานเข้ามาลำต่อโอ้โหแตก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 ไปหนึ่งแตกไปสอง ฟอร์เรนก็ลำใส่หยานนะเก็บหยานมาได้หนึ่งตัวส่วนฝั่งเราก็แตกไปสามนะ นี่เลยนะชีวิตเลน carry ขนาดมีคนมาช่วยนะยังตายคาป้อมเลยนะ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟเอาเข้าไปเปิดแล้วนะเราพยายามที่จะเข้าไปช่วยนะโดยการ kill บอนนี่ที่เลือดเหลือน้อยที่สุดแต่ว่าบอนนี่ก็วิ่งหนีไปได้แต่ว่าเรานี่ละสิหนีไม่ได้แล้วโอ้โหทั้งซับต่อยทั้งไฟโอยิงไม่รอดนะ ตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะฝั่งเรากับฝั่งตรงข้ามก็ค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะส่วนเรานี่ก็ตองสี่เลยทีเดียวนะ ฆ่าสี่ตายสี่ช่วยเหลือสี่ เราก็กำลังอย่างเชิงกับฝั่งตรงข้ามที่ตรงกลางนะกำลังหาจังหวะอยู่นะแต่ว่ายังจังหวะไม่ดีพอแต่ว่าทีมเราค่อนข้างดีนะแบบว่ามารวมทีมกันเนี่ย ก็หาจังหวะอยู่นะตอนนี้ตอนนี้ก็เห็นคีร่านะอยู่ข้างล่างอ่ะเราก็กำลังจะไปเอาคีร่าก่อนนะเพราะว่า อยู่ตัวเดียวทางบัตเตอร์ไฟกระโดดเข้าไปจ้วงคีร่านะได้คีร่ามาหนึ่งแล้วนะ จังหวะนี้เหมือนทีมฝั่งตรงข้ามก็กำลังไหลลงมานะตอนนี้ก็หยานนะหยานนะหยานเปิดแล้วนะหยานเปิดแล้วนะต่อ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 ปั๊บปั๊บตีตีกิลเดอร์เข้ามาตีเราก็ตีฟรีไปนะจังหวะนี้ฟอร์เรนก็ลำใส่ mage ใหญ่เลยนะ ปั๊บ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 เป็นยังไงโอ้โหเก็บหมดนี่แหละครับ เวลาเล่นเป็นทีมก็เป็นอย่างนี้แหละเวลา เราใจเย็นๆหน่อยหาโอกาสมันต้องมีโอกาสมาสักหน่อยแน่ๆนะครับ พอเรามีโอกาสปุ๊บ เราก็จะมาชนะได้แบบนี้นั่นเองไปเลยครับ น่าจะไม่มีใครเกิดทันนะปั๊บปั๊บปั๊บ บางทีแบบเราเล่นไปเกมนำเงี้ยพอเกมนำปุ๊บชอบไปคนเดียวไปคนเดียวก็โดนคิวโดนคิวโดนคิว สุดท้ายแพ้จ้า ถ้าเราอยู่กันเป็นทีมก็เป็นแบบนี้แหละครับก็มีโอกาสชนะได้